สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะ วันนี้อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม พศ 2565 ค่ะ กันด้วยผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้เป็นผาน3x22 นะ ตัวนี้หนูยังไม่เคยรีวิวเลยนะคะ เป็นผาน 3 ใบนะคะ ใบ 22 นิ้วนะคะ ตัวนี้ใส่รถแทรกเตอร์ 30-40 แรงม้านะคะ ตัวนี้ของใหม่มือหนึ่งเลยจากบริษัทเจ้าดังนะคะ LCS เช่นเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะสวยๆเลยนะของใหม่มือหนึ่งเดี๋ยวหนูแจ้งสเปคกันสักหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะจำนวนจานนะคะ 3 จานใบ 22 นิ้วนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ 30-40 แรงม้านะคะ ใส่ได้หมดเลย 30-40 นะคะ ตัวนี้ความกว้างนะคะ 96 เซนติเมตรนะคะ ความยาว 185 เซนติเมตรนะคะ ความสูง 95 เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ 235 กิโลกรัมนะคะ สวยๆเลยนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้ราคาพวงละ 28,500 บาทนะคะ เป็นราคารับหน้าร้านเนาะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ตามนี้ และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร จะให้ส่งก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์เนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะ